ยัง
ไปอินเดียมาด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่กำลังจะประเด็นนี้อยู่
เนี่ย พี่คุยกับการเขาล่าสุดคือการก็จะไปอินเดีย
ครับ
อืม
ไปเมื่อช่วงปีใหม่
เรื่องอาหารเรื่องอาหารฮะความสะอาดอะไรเป็นไงบ้างฮะที่อินเดีย
จริงๆเนี่ยอินเดียเนี้ย มันเป็นประเทศที่ ถ้ามองข้ามผ่านเรื่องความสกปรกนะคะ
ครับ
คือเราเขาไม่สะอาดเราต้องบอกตรงนี้ใช่ไหมคะคือถ้าคนส่วนใหญ่อาจจะยี้เห็นพอได้ยินอินเดียแล้ว
ครับ
อืมคนไทยไม่ค่อยอยากไป
อย่ายี้ฉันเนี่ยแต่การเนี่ยว้าวตลอด
อ๋อนะรู้สึก
อืม
การเป็นคนว้าว
ว่าคนไทยไม่อยากไป
ใช่
ใส่
อืม
ใช่
อินเดียตลอดเป็นคน enjoy อินเดียมาก
อืมเออพี่โอ้
ครับ
ไปหลายรอบนะคะแล้วก็ยัง
โห
enjoy กับอินเดียอยู่เพ่ราะว่า
ใช พี่ก็อยากไปด้วย
ไม่ได้ ก็ยังคุยกับเพื่อนที่ไปด้วยกันครั้งล่าสุดเนี่ยบอก
อืม
พี่เรานี่ คือเรามองข้ามเรื่องความสกปรกความไม่สะอาดอะไร คืออย่าไปเปรียบเทียบกับบ้านเราค่ะเพราะจะไปเปรียบเทียบอย่าออกจากบ้านดีกว่าใช่ไห
อือหือ
<laughs>
มคะคืออินเดียนี่มันเหมือนเป็นพิพิธภัณฑ์กลางแจ้งที่
ค่ะ
ใหญ่ที่สุดเท่าที่การ เคยเห็นมามันเหมือนอริยาบถของผู้คนอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มันเหมือนเราเดินเข้าพิพิธภัณฑ์หลังนึงแล้วเห็นเขากำลัง
อ่า
คือโลกเลยเลยไหมฮะ
เอา
ทุกอย่างมัน
ใช่
โลกคือละคร
มี ทุกอย่างมีความน่ารู้น่าดูไปหมด
น่าดูไปหมด
ครับ
อ๋อ
สีสัน
ค่ะ
จัดจ้านอินเดียเป็นประเทศที่สีสันจัดจ้านที่สุดใน
ใช่ใช่
ค่ะค่ะ
โลก
ใช่
ใช่ใช่
ค่ะแล้วก็ความมีชีวิตชีวาเนี่ย ไม่เป็นรองใครเพราะฉะนั้นไบเบิลของนักเดินทางพวกแบกเป้เนี่ยค่อนข้าง เหมือนกันก็คือถ้าเขาหนึ่งอินเดียเนี่ยเป็นที่หนึ่งของเขา
เขาบอกที่สุดของที่สุดก็คืออินเดียใช่ไหมคะ
ที่สุดพวกนักศึกษาต่างประเทศหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เคยคุยกันพวกยุโรปเนี้ยพอจบอายุเรียนแบบจบ18
อืม
19เนี้ยอินเดียจะเป็นที่แรกที่เขามาประเทศไทยจะเป็นที่สองที่เขานึกถึง
ครับ อืม
อืมโอ้ประเทศไทยที่สองโอ้ยก็ยังน่ายินดีค่ะ
คือ มันจะเป็น ใช่คือจะเป็นไบเบิลเดียวกันหมดเลยสำหรับ
ครับ
อืม
คนแบกเป้สำหรับคนเดินทางก็คือเขาต้องการมาเห็นอินเดียซึ่ง
อืม
อืม
สีสันจัดจ้านที่สุดในโลกคือนักเดินทางเนี้ยมันคือเขาเรียกอะไรนะจะมองข้ามเรื่องของ อย่างเงี้ยค่ะ
ความสะดวกสบาย
ใช่คือไปเพื่อที่จะเห็นสิ่งที่น่ามองของอินเดียไปเพื่อจะเห็นชีวิตชีวาเห็นสีสันของผู้คนเห็นวัฒนธรรม
อืม อืม อืม
เป็น
เห็นวิถีชีวิต
เป็น
ซึ่งแต่
การครบเครื่องว่างั้นเถอะ
ใช่ซึ่งแต่ละภูมิภาคที่การเดินทางมาเพราะการไปอินเดียหลายรอบแล้วไม่ซ้ำท้องที่ใช่ไหมคะก็
ครับ
พบว่าแต่ละพื้นที่นี่แตกต่างกันเสื้อผ้าแต่ละพื้นที่ก็แตกต่างกันอย่างทางใต้ของอินเดียที่เพิ่งไปเนี่ยมันจะเป็นแถบร้อนนะคะผู้คนก็ สโลงของผู้ชายเนี่ยจะไม่คลุมถึงตาตุ่มเขาจะถกมากเลยเข่าหัวเข่าทุกคนค่ะ
อืม อืม
เพราะมันร้อนแต่คือไปวันแรกๆทำไมผู้ชายแถวนี้ถกสโรง
ทำไมแบบเอ๊ะโปโปกันค่อนข้างโปใช่ไหมคะ
เนี่ย ค่ะ ก็ วับวับแบบว่า
อืม
ค่ะก็เอามานั่งพูดคุยกับผู้คนที่นั่นก็บอกอ๋อคือทั้งฝั่งใต้ของอินเดียเนี่ยร้อนนะคะ
อืม
คือเขาก็เลยถกขึ้นมาอย่างที่เห็นแต่ภูมิทัศน์นี่แตกต่างกันแล้วก็ทางใต้นี่สวยงามมาก
อืม
ที่ไปมาฝั่งเขาเรียกเคราลาค่ะซึ่งตอนนี้เนี่ยสำหรับคนเดินทางเนี่ยต้องถือบอกว่าเป็นที่ที่ฮิตกำลัง
อืม
in trend มากๆคู่
อ๋อ
อืม
ฮันนีมูนนี่ก็เลือกที่นี่เป็นเหมือนกับ top 10 ในการไปฮันนีมูน
ค่ะ
ที่เคราลา
ก็แสดงว่ามี
เคราร่านะ
ค่ะ
อืม
เมืองอะไรเนี่ย
ประเทศอะไรครับ
อยู่ใน จังจังอินเดียค่ะแต่
อินเดียเนี่ยแหละค่ะ
อินเดียนี่ใช่ไหมฮะ
อยู่ในจังหวัดอะไรคะ
อ๋อมันอยู่ทางตอนใต้เขาก็เรียกเป็นเคราลาเนี่ยค่ะ
อ๋อเขาก็เรียกเคราร่าเนี่ยนะอ่า
ใช่มันจะเป็นเมืองไล่ลงการนั่งรถไฟไล่ลงไปจากมุมไบ ลงไปเมืองกัวลงไปโคชิน
อืม
ไล่ลงไปเรื่อยๆอะค่ะตรงเกือบใต้สุดของอินเดีย
อ๋อ
โซนนั้นเนี่ยก็จะเป็นบ้านที่เป็นคลองเป็นเรือนะคะหมายถึงคนเนี่ยนอนในเรือ
ครับแล้ว อืม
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 แล้วเรือนี่ก็อยู่ในคลอง เลาะไปตามคลองซอกเล็กซอยน้อยอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็เหมือนชีวิตที่แบบว่าไม่รีบเร่ง ไปตามจังหวะของมันใช่ไหมฮะ
โอ้โหอย่างนั้นเลยค่ะมาใคร
อืม
อืม
ที่อยากใช้แบบชีวิตเนิบๆอยากให้ปีนี้เป็นปี
อืม
ไม่เร่งรีบนะคะเที่ยว้แบบเนิบๆไปดูแถวนี้แล้วจะรู้สึก
โอ ค่ะ แหมมันเป็นช่วง
มันชิลจริงๆ
บั้นปลายของชีวิตของพี่เลยนะเนี่ย
อะไรฮะ
<laughs> อย่าพูดอย่างนั้นครับอย่าพูดอย่างนั้น
อ้าวไม่เป็นไรไม่ต้องการไม่ต้องสะดวกเอ้ยแต่ไม่รู้นะอายุมากๆอาจจะขอสะดวกสบายสักนิดนึงก็ได้นะคะแต่ว่าชอบบ้านๆอยู่แล้วล่ะชนบทอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
ค่ะค่ะ อ่า
ใช่แล้วคุณการครับทีนี้ช่วงนี้มันเป็นช่วงของเทศกาลตรุษจีนนะฮะ
ค่ะ
เออมีประสบการณ์หรือว่าไอเดียมุมมองเกี่ยวกับการไปเที่ยวเมืองจีนไหมครับ
โอ้โหเมืองจีนเนี่ย <laughs> เป็นอีกหนึ่งประเทศที่กันชอบนะกันไปถ้าเทียบความบ่อยมากที่สุดจีนน่าจะเป็นประเทศที่กันแบกเป้ไปเที่ยวบ่อยมากที่สุด
มากกว่าอินเดียด้วยใช่ไหมคะ
อืม
มากกว่าค่ะเพราะการ
อืม
มะ
ชอบไปคือเรียนภาษาจีนแล้วชอบไป test ตัวเอง
อืม
อืม
อะไรคือเสน่ห์ครับที่เมืองจีนนะครับคุณการครับ
<laughs> อุ้ยเสน่ห์นี่ของเมืองจีนคือ สำหรับการนะเอาส่วนตัวนะคะคือการไม่รู้ว่าคนอื่นมองยังไงแต่การ
อ่าส่วนตัวครับ ครับ
คือเสน่ห์อย่างแรกเลยเนี่ยครั้งแรกเลยแต่ตอนนี้อาจจะเปลี่ยนไปแล้วเสน่ห์ครั้งแรกเลยคือการไม่รู้ภาษา
อืม
เพราะการถือว่าการไม่รู้ภาษานี่มันคือการผจญภัยอย่างหนึ่ง
ไม่รู้
ครับ
อ๋อค่ะ
คือมันจะเหมือนกับ ใจมันจะตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลาว่าเฮ้ยฉันมันอะไรวะเนี่ยมันพูดอะไรฉันรู้เรื่องไม่รู้เรื่อง
เออบางทีต้องใช้ภาษามือใช่ไหม
สื่อสารกันอะไรวะมันพูดอะไรฉันพูดฉันจะเขาจะเข้าใจฉันฉันจะเข้าใจเขาไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อ่า
อ่าฮะ
ครั้งแรกที่ไปก็จะตื่นเต้นแต่
ครับ
อืม
ว่าแทบจะกลับเลยนะคะเพราะลงสนามบินไม่มีใครพูดภาษาอังกฤษด้วย
อืม
อืม
ตอนนั้นแบกเป้ไปเที่ยวแชงการิยาตอนนั้นยังคนยังไม่ฮิตเลยค่ะ
อืม
ครับ
ตอนนี้นี่เป็นทัวร์ที่ฮิตมาก
ตอน
การ
อืม
นี้
เห็นนะคะเห็นทัวร์เขาจัดกัน
อืม ครับ
ตอนการไปนั้น ยุคที่คนยังไม่ฮิตเลยด้วยซ้ำคนยังไม่รู้จักตงเตี้ยนคนยังไม่รู้จักเต๋อชิงสักเท่าไหร่นะคะ
ค่ะ อืมตอนนั้นคุณการไปคนเดียวหรือว่าไปกับเพื่อนคะ
ไปเพื่อนหลายคนนะไปเพื่อนหลายคนแต่ไม่มีใครพูดภาษาจีนได้เลย
อ๋อเนี่ย ยัง มีคำ เอ่อก็ยังมีคำถามเดิมมาว่าชอบเที่ยวคนเดียวหรือว่าชอบไปกับเพื่อน <laughs> เดี๋ยว
อ๋อเดี๋ยวขอเล่าภาษาจีนนะคะ
เดี๋ยวโอเคเดี๋ยวค่อยเฉลยค่ะ
เล่าเรื่องจีน ก็
ค่ะ
ครับ
พอกลับพอไปเที่ยวนั้นก็รู้สึก โอ้ตื่นเต้นผจญภัยมากทริปนั้น
อืม
อืม
เพราะว่าไม่รู้ภาษา
ครับ
แต่ก็รอดมาได้อย่าง
อืม
แบบสะบักสะบอมอย่างสื่อสารกันเข้าใจผิดบ้างถูกป่ะกลับมาปุ๊บกันก็ไปเรียนภาษาจีน
สะบักสะบอม
ทันทีเลย
อืม
ยังไม่ทันทีแต่ในเร็วพลันนะคะแต่ว่าไม่
ในเร็ว
อืม
ได้ทิ้งช่วงนานมากไปเรียนภาษาจีนปุ๊บ
ครับ อืม
แบกเป้กลับไปจิ๋วใจโกใหม่
ครับ
อืม
เพื่อไปเทสตัวเองว่าไอ้ที่เรียนมาเข้าหัวแกบ้างไหม
อื
<laughs>
ม
หรือว่าเข้าหูซ้ายทะลุหูขวาแบบเนี้ย
ค่ะ
ก็ยังไม่ดีขึ้นเท่าไหร่สำหรับคนใช่ไหมคะคน
อืม
ครับ
เพิ่งเริ่มเรียนแต่ตอนนี้ก็ เรียนได้สักพักหนึ่ง ก็ดีขึ้นค่ะดีขึ้นเรียนเขียนเรียนอ่านเรียนพูด
ไป
ตอน
อืม
เรียนไปเรียนกับเพื่อนเพื่อนในกวนหรือเปล่าคะ
นี้ก็ ไปครั้งล่าสุดนี่แบกเป้ไปซีอานแล้วก็นั่งรถไฟเข้า
อ๋อ
โอ้ซีอานผมชอบมากครับผมชอบ
ทิเบตนะคะ
อืม
มากซีอาน
อืม
ไปดูตุ๊กตาสินซี
ก็พบว่า
ทิวทัศน์ด้วย
ใช่ครับ
อืม
ดีสวยแล้วก็สนุกขึ้นแต่ไม่ท้าทายแล้ว
ค่ะ
<laughs> รู้สึกไม่ท้าทายเพราะว่า
อืม
พอมันเริ่มรู้ภาษาปุ๊บมัน วิญญาณเขาเรียกอะไรนะการผจญภัยมันเริ่มน้อยลงแต่
ค่ะแล้วเพื่อนที่ไปด้วยเขาไปเรียนภาษาด้วยเปล่ะคะ
ไม่ไปค่ะไม่ไป
อ๋อมีเราคนเดียวเลยนะ
มีการคนเดียว
อ๋อโอเคค่ะ
ซึ่งกลับมาวนคำถามแรกเสน่ห์ของคืออะไรเสน่ห์มันคือความหลากหลาย
ครับ
ความหลากหลายของ
สีสันที่นี่ใช่ไหมฮะ
ภูมิทัศน์ใช่ค่ะ
อืม
จีนเนี่ยเป็นประเทศที่ มั่งคั่งต้องบอกว่ามั่งคั่งเลยด้วยซ้ำในเรื่องวิวทิวทัศน์ที่งดงามความหลากหลายของภูมิทัศน์นี้นะคะเขามีทะเล
อืม
ใช่ใช่
ทราย
ใช่
สวยมากแล้วถ้ายิ่งคนใช่ค่ะยิ่งคนที่เคยไปจิ๋วใจโกแล้วจะรู้สึกว่าโอ้โห
อากาศด้วยนะ อากาศก็ดี
มันสวรรค์หรือเปล่าวะเนี่ยอะไรเงี้ยขอโทษค่ะแต่ว่า
อืม ค่ะ
มันสวรรค์หรือเปล่าเนี่ยสวยใช่ไหมคะ
ครับ
อืม
น้ำนี่สีสันยิ่งคนที่นั่งรถไฟสายชิงไห่ทิเบตนะคะเข้าทิเบตนี่จะพบว่า ง่วงแค่ไหนก็ไม่อยากหลับอ่ะ
โอ้โฮขนาดนั้น
อืม
ง่วงแค่ไหนก็ต้องการเนี้ยนะเขาสั่งห้ามว่า
เลย ค่ะ
นั่งรถไฟเพราะว่ามันเรื่องความแพ้ที่สูงใช่ไหม ไม่ควรกินกาแฟแต่การนี้ ต้องกินกาแฟการพยายามถ่างตาไว้ตลอดว่ากันจะไม่ยอมพลาด ความสวยงามเพราะว่าไฮไลท์ของการเดี๋ยวนี้ไฮไลท์ของการไปทิเบตมันไม่ได้อยู่ที่ทิเบตสักเท่าไหร่
ครับ
อืม
มันอยู่ที่การนั่งรถไฟไปสู่ทิเบต
อือฮึ
มันจะเห็น
ประสบการณ์ระหว่างทางใช่ไหมฮะ
ใช่ความสวยงามระหว่างทางนี้ เป็น ทางรถไฟสายที่สวยที่สุดในโลกตั้งแต่นั่งมานะคะแล้วก็
สวยสวยกว่าทรานไซบีเรียเปล่าคะ
อัศจรรย์ ทำไมนะคะ
สวยกว่าทรานไซบีเรียในยามหิมะตกหรือคะ
การยังไม่เคยนั่งรถไฟไปไซบีเรียนะคะก็คือเป็นอีกเส้นทางหนึ่งซึ่ง
อ๋อ จากด็อกเตอร์ชิวาโก้อะพี่อยากไปเพราะว่าดูด็อกเตอร์ชิวาโก้ ก็เลยอยากนั่ง
ก็อยากไปเหมือนกันเส้นทางนั้นจริงๆปีที่แล้วก็เกือบได้ไปเหมือนกันแต่บังเอิญว่าทริปมันชนกัน
ค่ะ อืม อืม
ช่วงที่ คิดว่าจะไปช่วงนั้นก็การติดอะไรสักอย่างไปอีกทริปหนึ่งก็เลยไม่ได้ไปกับเพื่อนที่เขาไปกัน
ค่ะไม่ต้องไปนะคุณการต้องไป
แต่ว่าอย่างรถไฟสายทิเบตนี่ก็ เป็นที่หนึ่งค่ะสวยที่หนึ่ง
อืม อืม
ครับ
ฤดูไหนคะฤดูไหนก็ได้
เข้าใจว่าน่าจะภูมิทัศน์จะแตกต่างวิวทิวทัศน์แตกต่างกันไปเรื่อยๆตอนที่การไปเป็นช่วงที่หนาวที่สุดนะคะ
อืม อืมค่ะ
หิมะก็คลุม
อืม
ใช่ต้องเป็นช่วงห
สวยแต่บางช่วงิก็จะเป็นทุ่งเป็นทุ่งแล้งซึ่ง
มะตก อือฮึ
เป็นทุ่งหญ้าก็จะมีสัตว์ในเขต เขาเรียกอะไรนะคะสัตว์ในเขตทุ่งหญ้า ทุ่งราบทุ่งหญ้าชิงไห่ทิเบตซึ่งหาดูยากเนี้ยค่ะ
อืม
ค่ะ
มายืนโพสท่าแบบให้ดูจามรีป่าหรือ
อืม อ๋อ
หาสัตว์หายากๆอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็อีกเส้นทางหนึ่งที่น่าไป
อืม
นะ
ขอ
ครับ